สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์นะฮะ มีข่าวที่น่าสนใจมาฝากกันมากมายเลยนะครับ ทั้งเรื่องของเลวายโควิลรวมไปถึงการเสริมทัพในส่วนของตำแหน่งอื่นๆ ก็เดี๋ยวติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนจะไปรับฟังครับว่ามีข่าวอะไรกันบ้างครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับ ขอบคุณทางสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมครับ ใครที่ช่วงบ่ายเริ่มง่วงหรือว่าทำงานแล้วก็มีอาการเหนื่อยล้าครับ แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ที่จะทำให้สดชื่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับแรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดครับ พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับ ไปเริ่มกันที่ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติอังกฤษครับ ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่สามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้ในรอบ สามสิบเก้า ปีนะครับ ครั้งล่าสุดก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ โดยที่เอาชนะสเปนไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ได้ประตูจากเคอร์ติสโจนนะครับ ก็ทางด้านของเลวายโควิลเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงนะ ช่วงท้ายนี่มีทำเสียจุดโทษด้วย แต่ว่าก็ติดเซฟผู้รักษาประตูเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับ ก็เลยอังกฤษเนี่ยเล่นตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงนัดชิงพวกเขานอกจากจะชนะรวดแล้วเนี่ยยังไม่เสียประตูเลยสักเกมเดียวนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้นะฮะ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจาก Daily Mail ครับเป็น Breaking News มาบอกว่าเชลซีจะเปิดตัวชุดแข่งใหม่ในวันจันทร์นี้ครับ โดยไม่มีสปอนเซอร์คาดอกนะครับ ซึ่งใน Twitter ของเชลซีเนี่ยก็มีการบอกคำใบ้มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคำใบ้เหมือนเป็นเกมบอยนะหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะเป็น Nintendo คาดอกหรือเปล่า แล้วก็มีเอ่อเรื่องของโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนที่เป็นเกมงูนะฮะจนมาล่าสุดก็มีการเหมือนเด็กสองคนมานั่งเล่นเกม PlayStation คนก็เลยคาดเดาไม่ถูกครับว่าเป็นอะไร แต่ว่าภาพล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์คาดอกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อเรื่องของเสื้อที่อาจจะย้อนยุค เก้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับวันจันทร์น่าจะเปิดตัวนะฮะ ขณะเดียวกันเบนจาคอบบอกว่าตอนนี้จะไม่มีสปอนเซอร์ที่แขนเสื้อของเชลซี ยังมีการเจรจากันอยู่ครับคาดว่าชุดแข่งซีซั่นใหม่ จะวางขายในเดือนสิงหาคมนี้การตัดสินใจเรื่องชุดแข่งจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ครับเพื่อให้มั่นใจว่าแฟนบอลจะได้ซื้อเสื้อซีซั่นใหม่ที่จะเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเบนจาคอบก็รายงานครับคาดว่าเอเย่นด้านกีฬาอย่าง CAA ครับกำลังเป็นตัวเต็งที่จะได้ปรากฏชื่อคาดอกบนเสื้อของเชลซีแต่ตอนนี้ยังมีการเจรจากันอยู่นะครับก็มีเจ้าใหม่เข้ามานะชื่อว่า CAA นะครับ ขณะเดียวกันครับก็มาริโซ โปเชติโน่ครับออกมาสัมภาษณ์พูดถึงการที่เจ้าของทีมจะเข้ามาในห้องแต่งตัวครับเขาบอกว่าสำหรับผมเนี่ยผมยินดีต้อนรับอย่างยิ่งหากเจ้าของทีมจะเข้ามาในห้องแต่งตัวหรือเข้าไปในสนามฝึกซ้อมแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับพวกเขาต้องสื่อสารให้ผมทราบก่อนเสมอผมต้องการทราบและเตรียมคนให้พร้อมเอาไว้ก่อนเพราะเรื่องแบบนี้ในอังกฤษถือเป็นเรื่องพิเศษบางทีในประเทศที่อาจจะไม่ใช่แบบนี้เนี่ยแต่ที่นี่เป็นแบบนี้ครับหัวหน้าโค้ชหรือผู้จัดการทีมในทุกสโมสรมีอิทธิพลต่อแฟนบอลนักเตะสตาฟและทุกคนรวมถึงสื่อด้วยเราอยู่ตรงนี้เพื่อชี้แจงแนวทางให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรนี้เพื่อสร้างผลงานที่ดีที่สุดออกมาเพื่อพยายามทำให้ผลงานและโชว์ฟอร์มในแบบที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วแฮปปี้ครับหากพวกเขาใกล้ชิดกับพวกเราพวกเขาคือเจ้าของทีมแต่คนเป็นโค้ชเฮดโค้ชหรือผู้จัดการทีมต่างก็เป็นคนที่ทำการตัดสินใจในบางเรื่องเพื่อดูว่าในห้องแต่งตัวหรือสนามซ้อมควรเป็นอย่างไรและยังต้องทำงานร่วมกับผู้อำนวยการกีฬาเพื่อสร้างการสื่อสารภายในสโมสรด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับข่าวเรื่องการซื้อขายย้ายทีมครับมีรายงานเรื่องของพูลิซิชอีกรอบหนึ่งว่าเอซีมิลานบรรลุข้อตกลงแล้วครับ ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านยูโรบวกโบนัสอีกสองล้านยูโรโดยมีเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายครับในกรณีที่มีการขายพูลิซิชในอนาคตคือสมมติว่ามิลานเนี่ยถ้าขายพูลิซิชออกไปเนี่ยเชลซีจะได้เปอร์เซ็นต์บางส่วนถึงไม่ได้บอกว่าได้เท่าไหร่นะครับ ขณะที่กิฟมีสปอร์ตครับก็ตีไว้เป็นลือครับบอกว่าสถานการณ์ของมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ครับเพราะมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันนะครับ ส่วนกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าลูกาคูเนี่ยไม่ต้องการมาร่วม pre-season กับเชลซีแม้ว่าโปเชติโน่จะพูดว่าต้องการให้นักเตะกลับมารายงานตัวในสัปดาห์หน้า ส่วนฝั่งของเลียมทูมี่ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอของอินเตอร์มิลานในการซื้อลูกาคูครับที่ สามสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์และกลายเป็นยูเวนตุสและอัลฮิลาลครับที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะแทนหลังจากอินเตอร์เนี่ยไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องของเชลซีนะครับ ขณะที่ฝั่งลิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าเชลซีปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดของอินเตอร์ครับในดีลของลูคาคูครับพวกเขาต้องจ่ายต้องการเงินนะฮะหมายถึงเชลซีต้องการเงินอย่างน้อยสี่สิบล้านปอนด์ตอนนี้เนี่ยมียูเวนตุสและอัลฮิลาลครับเป็นทีมที่ให้ความสนใจเช่นกันหากอินเตอร์ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับพูดง่ายๆว่าทางเชลซีนี่อาจจะขอไปถึงสี่สิ สิบถึงสี่สิบห้า ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเบนจาคอบครับก็บอกว่าเชลซีจะพิจารณาขายลูกาคูที่ข้อเสนอประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรครับตอนนี้มียูเวนตุสและอัลฮิลาลที่ให้ความสนใจครับแต่ข้อเสนอของอินเตอร์เนี่ยโดนปฏิเสธไปแล้วในขณะที่นักเตะกำลังพิจารณากับการย้ายไปอยู่กับซาอุอย่างจริงจังอีกครั้ง ส่วนฝั่งของเกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าเซบาสเตียนเลดูครับทนายของลูคาคูเนี่ยกำลังพยายามจะช่วยต่อรองค่าตัวนักเตะที่เชลซีเรียกร้องจากอินเตอร์มิลานเนื่องจากอินเตอร์ไม่ต้องการจ่ายเงินเกิน สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ ส่วนฝั่งของกาเซต้าเดโลสปอร์ตเนี่ยบอกว่าเชลซียังคงสนใจดูซานวลาฮูวิชโดยพร้อมทุ่ม หกสิบห้า ล้านยูโรครับแต่ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงขายผู้เล่นออกจากทีมและดูเหมือนว่ายูเวนตุสจะเรียกร้องค่าตัวระดับ แปดสิบ ล้านยูโรซึ่งในขณะเดียวกันครับก็มันมีข่าวรายงานครับจาก ทางด้านของเอ่อ YouTube ของนักข่าวครับที่อยู่ในอิตาลีเนี่ยเขาก็บอกว่าทางแม็กซ์อเลกรีครับกุนซือของยูเวนตุสเนี่ย ต้องการให้ลูกาคูเป็นกำลังหลักนะครับในการเสริมทัพนะครับขณะที่เชลซีก็อาจจะพร้อมยื่นข้อเสนอในการแลกเปลี่ยนกับดูซานวลาฮูวิชนะครับคือถ้าออกมาเป็นแบบนั้นนี่แฟนเชลซีน่าจะค่อนข้างพอใจนะถ้าเกิดสมมุติต้องบวกเงินแล้วก็แลกกับวลาฮูวิชนะฮะบวกลูคาคูบวกเงินไปแล้วได้วลาฮูวิชมาก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ขณะเดียวกันครับตุโต้เมอร์คาโต้รายงานว่าปาโลดิบาล่าเนี่ยเตรียมกลับมาร่วม pre-season กับโรม่าแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีนะครับ นอกจากนี้ครับฟุตบอลทรานเฟอร์ครับอันนี้ตีไว้เป็นลือก่อนเลยครับบอกว่าเชลซีเปิดโต๊ะเจรจากับเอเย่นของฟอร์ลินบาโลกุลครับกองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลที่ปีที่แล้วระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบเจ็ด นัดให้กับทีมแรงในการยืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่อาร์เซนอลเรียกค่าตัวของบาโลกุลที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับในขณะที่นักเตะเองก็ไม่ต้องการนั่งเป็นตัวสำรองและมองหาโอกาสในการย้ายทีมนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับมี official อย่างเป็นทางการครับ ก็เชลซีเซ็นสัญญากับอีเซ่ซามูเอลสมิธครับกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นงานถนัดของท็อดโบลี่นะครับช่วงนี้นี่โกยเน้นแต่ดาวรุ่งเข้ามาสู่ทีมนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีข่าวเรื่องของเลวายโควิลเพิ่มเติมครับก็เบน จาคอบนะฮะรายงานบอกว่าแม้จะมีข้อเสนอจำนวนมากมายครับให้กับเชลซีนะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าเชลซีจะปฏิเสธแบบอัตโนมัติเลยครับในดีลของเลวายโควิลสิ่งเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือผู้เล่นพยายามฝืนเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมคือพูดง่ายๆว่าผู้เล่นอาจจะต้องงอแงครับถึงอาจจะย้ายได้นอกจากนั้นเนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโนยังรายงานว่าเชลซีเนี่ยเตรียมเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโควิลในเร็วๆนี้และเชลซียืนยันว่าจะไม่ขายนักเตะรายนี้ให้กับใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโควิลก็น่าจะยังมีอนาคตที่ดีกับทางด้านของเชลซีนะครับเดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับแต่ถ้าต่อสัญญาเนี่ยก็น่าจะอยู่กับทีมต่อนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวเรื่องนี้ครับทาง คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับที่แกลงภาพเหมือนกำลังพักผ่อนนะฮะปรากฏว่าเตียโกซิวาไปเม้นหาเอ็นคุนคูครับบอกว่าเฮ้ยเอ็นคุนคูนะฮะ holiday is over ครับกลับมาทำงานได้แล้วครับการพักผ่อนจบลงไปแล้วนะครับก็แหมลูกพี่ใหญ่ครับสั่งเอ็นคุนคูให้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับก็เป็นมุกตลกๆที่นำมาฝากกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเพื่อนๆฟังข่าวแล้วมีความเห็นอย่างไรกับเลวายโควิลครับที่จะสามารถขึ้นชุดใหญ่ได้หรือยังนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ